สัมมาทิฏฐิบนเส้นทางแห่งพุทธะ บนเส้นทางสายกลาง บนเส้นทางของการไถ่บาป เราจะต้องตั้งใจ ให้มีสัมมาสมาธิ สติสัมปชัญญะ อยู่ตลอดเวลา เราจะต้องทำจิตให้เป็นมีด ให้เป็นดาบ ให้เป็นหอก กล่าวคือให้เป็นมีดไว้ขัดเกลาตัวเอง ให้เป็นดาบไว้ฟันตัวเอง ให้เป็นหอกไว้ฟันตัวเอง ตัวเองในที่นี้คือความยึดถือ ยึดมั่นในความมีตัวตนในทิฏฐิตัวเอง เราจะต้องละความรัก ละความชัง ขัดเกลาและตัดความรักความชัง ความลำเอียง เราจะต้องละความโลภ ละความอยาก ละความอยากมีอยากได้ ความทะยานอยาก ตัณหาและอุปาทาน การสนองสิ่งเหล่านี้เป็นกิเลส เราจะต้องละทิ้งความหลง ความหลงผิดทุกชนิดที่ไม่อยู่บนเส้นทางพุทธะ เส้นทางสายกลาง เส้นทางของความพ้นทุกข์ เราจะต้องละทิ้งความโกรธ อารมณ์ การรับเข้าสู่จิตใจ ล้วนแล้วเป็นความปรุงแต่งของกิเลส กิเลสคือความทุกข์ คือเหตุแห่งทุกข์ เราทุกคนจะต้องละทิ้งการพัวพันในรูปนาม กามตัณหา ความใคร่ ความเพลิน ความอยาก และอุปาทาน จิตปรุงแต่งสร้างขึ้น เราจะต้อง หยุดเส้นทางและละทิ้งการบำเพ็ญเพียร เพื่อทุกขกิริยา เพื่อเอาซึ่งฤทธิ์ซึ่งเดชซึ่งผล ที่ไปสู่แดนแห่งทุกข์อีกยาวนาน แดนแห่งทุกข์อีกยาวนานกล่าวคือ การจุติเป็นพรหม การจุติในโลกของสวรรค์ และการจุติในอบายภูมิเป็นสัตว์นรก อสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เราจะต้องมีความจริงใจ มีสติสัมปชัญญะ มีความยึดมั่น อยู่ตลอดเวลา หัดฝึกตนเอง ใช้มีดดาบหอก เพื่อฟาดฟัน ขัดเกลาตนเองบนเส้นทางแห่งพุทธะการตื่นรู้อยู่ตลอดเวลาเส้นทาง นี้เป็นเส้นทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทาเป็นเส้นทางของการไถ่บาปของการพ้นทุกข์ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระโคตมะตรัสรู้ชนะมารและนำธรรมคำสอนมาแสดงไว้เมื่อ 2,563 ปี ในพุทธกาลปรินิพพานผ่านมาถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าในนามปู่ฤาษีพุทธภูมิหมอไชยใจดี ขอส่งความสุขความร่มเย็น เส้นทางของพุทธะให้แก่ทุกท่าน ณ โอกาสนี้เทอญ